สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ทักทายกันหลังหวยออกนะคะ เป็นไงบ้างใครโชคดีบ้างนะคะใครโชคดีบ้าง นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกนะคะใครที่ได้ดูคลิป ของสาวดำนะคะ นะคะล่าสุดนะคะ ค่ะตรงๆเลยนะคะสาม สามศูนย์สามนะคะเป็นเลขที่ใหญ่เกี้ยงนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะ เป็นเลขที่ใหญ่เกี้ยง มาบอกหลานนะคะ มาบอกน้องหนามเตยนะคะแล้วก็มาบอกเลขหกตัวเลยค่ะ มาบอกหกตัวเลยซึ่งน้องหนามเตยตื่นขึ้นมาก็รีบมาเล่าให้แม่โอฟังนะคะ มาเล่าให้แม่โอฟังนะคะ เสร็จแล้วก็น้องหนามเตยก็ ก็จำได้หมดทั้งหกตัวเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะได้ดูคลิปที่สาวดำบอกเนี่ยนะคะว่า ใหญ่เกี้ยงนะคะ ก็สวัสดีช่วงบ่ายหลัง หวยออกเนาะ <laughs> ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับ ทุกๆท่านนะคะที่มีโชคมีลาภกันนะคะ ก็คงจะถูกกันหลายคนนะคะ นะคะ นะคะสาวดำก็บอกไปแล้วนะคะเลขใหญ่เกี้ยง เมื่อคืนนี้มาหาน้องหนามเตยซึ่งแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่คลอดออกมาเลยค่ะ นะคะ แกก็มานั่งตรงที่แคร่ที่แกนั่งอยู่เป็นประจำอ่ะนะคะ ตอนที่แกจะเสียแกก็ไปนั่งนั่งพิงไอ้อะ นั่งพิงฟูกอะเสียตรงนั่นแหละ แล้วก็บอกให้หลานบอกน้ำเตยน่ะ บอกให้น้องน้ำเตยน่ะไปเอาไอ้นั่นมาไปเอากระดาษกับดินสอมาว่างั้น แล้วก็เขียนหวยให้ เขียนให้น้องน้ำเตยค่ะ เขียนหกตัวเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะเลขเลข เขียนหกตัวแล้วนะเจ็ด อะไรล่ะ เจ็ด เจ็ดสี่อะไรนะแกจำไม่ได้แต่จำได้แต่สามตัวค่ะก็คือสามศูนย์สามนะคะ สามศูนย์สามตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะเลขหกตัวเขียนให้เลขหกตัวนะคะ เจ็ดศูนย์ เนี่ยเมื่อมาเห็นในนี้ค่ะเจ็ดศูนย์สองแล้วก็อะไรเจ็ด เจ็ดสี่สามใช่ไหมเจ็ดสามสี่หรือเจ็ดสี่สามแล้วก็สาม เจ็ดสามสี่แล้วก็สามศูนย์สามตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะน้องหนามเตยนะคะ รีบ อ่าเอาปากกามาจดให้ให้แม่เขาให้แม่โอนะคะซึ่งเขาก็บอกว่า ปู่มาเขียนให้เขาก็จำได้หมดทั้งหกตัวเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ไม่ทราบว่าใครได้ฟังคลิปนี้บ้างนะคะได้ฟังได้ดูคลิปของสาวดำบ้างนะคะ ถ้าใครได้ดูก็ถ้าใครซื้อตามนะคะน้องหนามเตยนะคะ น้องหนามเตยนะคะน้องหนามเตย ก็ให้โชคให้ลาบนะคะใหญ่เกี้ยงนะคะ มาให้โชคให้ลาบเลยนะคะ นะคะ ใหญ่เกี้ยงก็มาให้โชคให้ลาบ นะคะ ใหญ่เกี้ยงก็มาให้โชคให้ลาบโอ้ยให้สามตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ย สามศูนย์สามเต็มเต็มเลยค่ะ สามตัวตรงเลยค่ะใหญ่เกี้ยงมาบอก มาบอกน้ำเตยเมื่อคืนเนี่ยนะคะ ก็คงจะถูกกันเนาะคนไหนที่เอ็นนั่นน่ะเนาะคนไหนที่ดูคลิปสาวดำอ่ะเนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ นะคะน้องหนามเตยก็จะมี อ่าเงินกินหนมแล้วมีเงิน อ่าไปซื้อชุดสวยๆแล้วนะคะ สาวดำก็ถูกเหมือนกันค่ะ <laughs> นะคะ ก็พ่อปู่เจ๊กให้นะคะเก้า ศูนย์สาม นะคะ ก็ของพ่อปู่เจ๊กก็เข้าอีกแล้วนะคะศูนย์สาม ท่านให้เก้าศูนย์สามนะคะแล้วก็ แปดสาม ค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เฮกันละนะคะ <laughs> นะคะก็ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านค่ะน้องหนามเตยนะคะ อ่าวันก่อนนู้นมาอะไรให้อะไรนะ อ่าให้ศูนย์สี่สามนะคะตอนที่เขาฝันน่ะ ว่าหวยออกศูนย์สี่สามนะคะ อ่าแล้วสาวดำฝันว่าเลขออกทะเบียนรถของสาวดำก็ออกศูนย์หกเจ็ดนะคะก็หกศูนย์ไอ้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกเจ็ด ก็ได้นะคะ อ่าแฟนคลับก็ถ้าคนไหนจำ ได้นะคะก็จะถูกกันเนาะทั้งล่างทั้งบนแหละนะคะเลขล่างก็ เลขล่างเอาพ่อ พ่อปู่ท่านให้ชื่อบนจะมาออกล่างล่างก็มาออกบนแหละถือว่าท่านให้แม่นงวดที่หกผ่านไปพ่อปู่เจ๊กนะคะให้เก้าศูนย์สามก็ออกศูนย์สามบน ตรงๆเลยนะคะท่านให้เก้าศูนย์สามบนเลขล่างให้แปดสามสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมสุดยอดเลยนะคะ นะคะ แล้วก็เลขพระน้องนะคะ เลขพระน้องก็ให้มา ศูนย์สามห้า นะคะ ให้ซื้อกลับทุกตัวด้วยโยมพี่ท่านบอกนะคะท่านบอกอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นหนักสามห้า นะคะสามห้าสาวดำก็ อ่าว่าซื้อห้าศูนย์ไม่ได้ก็ไปซื้อแต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ก็เป็นอันว่า ถูกกันนะคะถูกนะคะของพระน้องก็ถูกนะคะ ของพระน้องก็ให้มาถูกนะคะแล้วก็ของ เอ่อ ของพ่อปู่เจ๊กก็ถูกนะคะของน้องหนามเตยที่ใหญ่เกี้ยงมาเขียนให้เมื่อคืนนี้ สามศูนย์สามตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงๆเลยตรงเป๊ะเลยนะคะสามตัวตรงเลยค่ะเขียนให้ห้าตัวได้ไอ้หกตัวได้ซ้ำแต่ สาวดำก็ไม่รู้ว่า อันนั้นนะไอ ในไลน์นะคะอ่าน้องหนามเตย ส่งมาให้คุณยายในไลน์นะคะ แล้วก็หาสาวดำก็หาอยู่นั้นมันอยู่ตรงไหนสาวดำก็พูดอยู่บอกอยู่นะสามศูนย์สามเนี่ยออกตรงๆเลยท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยใหญ่เกี้ยงนะคะโอ้พูดได้ถืออัน อันเรียกใหญ่เกี้ยงกับไปใส่บาตรอันอันแพ้บุญบุญกุศลให้เราในเด้อพี่น้องป้องไป อ่า อ่าทุกผู้ทุกคนค่ะเนาะเพิ่นซื้อนายบุญเกิดมาพานะคะ นายบุญเกิดมาพาท่านผู้ชม อืม นะคะก็ นั่นแหละอ๋อนี่ค่ะ นี่กันนะคะ อ่าสามศูนย์สามเลยท่านผู้ชมเอ้ยตรงๆเลย นะคะ ตรงๆเลยใหญ่เกี้ยงมาเขียนให้น้องหนามเตย เขียนให้น้องหนามเตยท่านผู้ชมจ๋า เขียนให้น้องหนามเตยสามศูนย์สามค่ะ ออกตรงๆเลยสามตัวนะคะ แล้วไอ้ไอ้เลขไอ้ไอ้รางวัลที่หนึ่งมันออกอะไรล่ะข้างหน้า <laughs> อ่ะ ถูกกันไหมคะพี่น้องของเราทุกคน เลขใหญ่เกี้ยง เขียนให้น้องหนามเตย สามศูนย์สามตรงตรง มีใครถูกบ้างลูกเลขใหญ่เกี้ยงมาเขียนให้น้องหนามเตย เขียนรางวัลที่หนึ่งให้เลยนะคะ เลขท้ายก็เขียนก็เขียนให้มาหกตัวก็มีสามศูนย์สามค่ะ ใหญ่เกี้ยงมาเขียนให้น้องหนามเตยเมื่อคืนนี้นะคะสามศูนย์สามตรงๆเลยมีใครถูกบ้างไหมคะ ทำไมจะซื้อไม่ทันลูกคุณแม่ไอ้ลงคลิปไปนั่นห้าสี่โมงสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าเองลูก ห้าร้อยคูณสามถือว่า พัน สามศูนย์สามพัน พันเอ่อกับสามประตูอะไรเงี้ยอ่า